บ่รอดเดี๋ยวตอนนี้หิว
เออ
ตอนนี้หิวข้าว
ไปเอาข้าวมาให้เขากิน
มาแต่
ไปแล้วไปแล้ว
เออบอกจะไปตั้งนาน
มาแต่เช้า ที่แรกกัน
ไปเอาแล้ว
อา
พี่เดียวดินแดงไปเอาอยู่
คิดว่าไอ้ทางกันทางที่มาน่ะมันคือว่าสิเขาจะสะพานเฮ็ดแล้วๆก็ขี่เล่นเสยมาบัดเนี่ย
อ๋อ บ่
เบิ่งนาฬิกามัน2โมงครึ่งแล้วบัดเหยียบ 8 แสน
เออมัน 2 โมงแล้วก็เหยียบมาแล้ว เจ้าว่าจั่งใดเจ้าคิดจั่งใดมื้อนี้ เอ้า เจ้าความคิดของเจ้ามันเป็นจั่งใดมื้อนี้ เอ้า ความคิด
ผมพูดไม่ได้ แต่ว่า
ฮะ
ได้อันนั้นมาอยู่
แม้เราความคิดส่วนตัวเราก็บ่ได้แทรกแซงเพิ่นเนาะ เอาความคิดของเรามันเป็นจั่งใด อืม มันสิเป็นในแนวทางใดมื้อนี้
เออ ในใจลึกๆของนา
ในใจลึกๆ
คือเข้าข้าง
แตน่ะ
ของเจ้าน่ะ
เจ้าของพี่แหละเนาะ
กลับคำ
บ่แล้วเราก็เว้าในเป็นกลางเป็นธรรมนี่แหละ
กลับค่ำแน่นอน
เออ
ฮะ
วันนี้กลับค่ำ
กลับค่ำแน่นอน
บ่กลับค่ำ
น่าจะค่ำน่าจะค่ำ
โอ้น่าจะค่ำบ่
อืม จ้ะ
โอ
เที่ยงก็บ่ได้พักบ่หรือจั่งใด
้ย พี่น้อง FC บาด
พัก พักแล้วก็บ่ายต่อ
แม่นบ่
ก็คิดสิว่าเป็นแนวทางที่ดีอยู่ดอกมื้อนี้เนาะ
แต่ว่าก็ เอ่อ มันมีมันมีหลายอย่าง ที่ได้ข้อมูลมาก็หลายอย่าง
อ๋อได้ข้อมูลมาหลายอย่างอยู่พี่น้อง
ก็หลายอย่าง
FC
ก็ก็ให้กำลังใจนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่า
ให้กำลังใจเนาะ
จะรอจนกว่า
อืม
จะรอจนกว่าป้าแตนจะลงมานู่นแหละ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าไม่ว่าจะผลจะออก
แต่ว่า วันนี้เนี่ยมัน
ยังไงก็มาเป็นกำลังใจเนาะอืม
วันนี้ได้ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้ได้ข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยไม่รู้ว่าข่าวอะไรหรอกแต่ก็
ตา
น่าเชื่อถืออยู่
ตากับยายเลาว่าแนวใด ตาสิให้กำลังใจอยู่เรือนเลาบ่
ก็ก็โทรไปให้กำลังใจ โทรไปให้อยู่
โอ้เลาให้
เมื่อวานนี้โทรไปไลน์โทรไลน์
แต่ว่าเลาให้กำลังใจอยู่เรือนเนาะ
เล่าโทรไปแล้วครับ บอกว่าเออน้องสิไปเด้อเออตายายก็บ่ได้ไป
อ๋อ อ๋อ
อืมอืม
ตายายก็ไม่ได้ไปก็เลย บอกว่าให้น้าแตกับน้าต่ายไปให้
อ๋อ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
กำลังใจ
น้องจะไปให้กำลังใจเด้อบ่ อ๋อ
ไป
แต่ว่าแม่ก็อวยพรให้อยู่เนาะ อืม อวยพรทางโทรศัพท์ให้อยู่เนาะ
โทรไปไลน์อยู่เลย
เออ โทรไป
โทรโทรไปทางไลน์อยู่โทรไปให้กำลังใจ
โทรให้กำลังใจอยู่พี่น้องเอ๊ย
ขอบคุณค่ะพี่เดียวที่เข้ามาแล้วนะคะสวยอยากเข้ามากนะ
มันได้ข่าวมาหลายอย่างก็เลยปวดหัวอยู่เลย
บ่ได้เข้ามาหลายครั้ง
แม่
ได้ข่าวมาหลายอย่าง
เออ
ได้ข่าวมาหลายทางก็เลยปวดหัวอยู่
ฮะ
เอาเอาสองกล่องพอ
เออ แต่ว่าน้ำเอาไปโลดไป
เอาไปเลยเอาไปเลย
มันมีแค่
โลดไปโลด
เอาไปเลย
สองคน
เอาโลดไปโลด
ขอขอบคุณมากขอบคุณมากเดี๋ยวผมเข้าเข้าไปข้างในดิ
น้ำในเด้น้ำ น้ำเฮาเด้
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
จะไปได้เหรอ
โอ้ยคอยไม่ได้แปดนาที
ไปข้างในแล้วเข้าไปข้างในแล้ว
ข้าวแล้ว
แล้ว
มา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 ให้มันได้8นาที
ไปแล้ว
คอยไม่
ซะก่อนให้
ฮะ
ได้แปดนาที
ไม่ต้องมาเว้าซะก่อนให้มันได้8
ฮะ
ไม่
นาทีซะก่อน
ยังไม่ได้แปดนาทีเลยนี่เนี่ย
แล้วหน้าตายจะออกมาไหมนี่
ฮะ
นาเต้
ตายมันจะออกมาไหม
ผู้หมูบอยูทูบก็เฮ็ดแปดนาทีนะ
บ่ได้ท่าน บ่ได้บ่ได้ท่านหอนเนาะ
จ้า
ใจเดียวใจเดียวแล้ว
จ้าขอบคุณนะคะ
เอาก็ได้สองนาทีก่อนเออ
ถึงไม่ถึงก็กิน เขาหิวข้าว
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เออ
เดี๋ยว
ไม่อย่างกับแปดนาทีสวะ
นะ
ใส่กินหมด
ให้มันฮอตให้มันฮอต
ปกติเห็น
อยู่บ่นี่
แต่ว่าแต่
แต่ไลฟ์สดไม่ใช่
ไม่หมดหรอก
แต่ว่า
หน้าตา
ทำไมใคร
ยก
หล่อๆ
กินกล้อง
นี่เขา
อย่างนี้เนาะ
นึง
เพิ่นสิจ้างรถแห่ให้อยู่เดะ
ฮะ
สิเพิ่นสิจ้างรถแห่ให้อยู่เดะ
อ๋อนาเตมาเอาข้าวค่ะเดี๋ยวเข้าไป
ตอนนี้มันได้ข่าวมาสองสองทางก็เลยเป็น
อา
ก็เลยเป็น เป็นอมครึม
เออนั่นแหละ
ขาโทษค่ะมา
เออแต่
เอา
มาเลย
ผมอะ
อาท่อนสั้นๆ พูดอะไรฝากอะไรถึงป้าแตนกับลุงก็พอ
เอ่อ
ฝาก
ไม่ไม่ต้องฝากหรอกแค่แค่มาเขาเขาก็คงอยู่แล้ว
อืม
ถ้า
เนาะ
โอเคแค่นี้แหละ
มาถ้าน้องๆมาก็น้องๆมาก็เขาก็คงรู้แหละ
เข้าใจ
เมื่อวานนี้ก็คุยกันอยู่ก็โทรคุยกันอยู่ก็เออว่าสิ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าจะมาว่าจะมาว่าจะมา
ค่ะ
ตายายไม่ได้มาเด้อแต่ให้กำลังใจอยู่เขาก็อวยพรวันแม่อยู่
จ้า
นั่นแหละ
หนูมือหนูไม่ว่าง
ก็อวยพรวันแม่อยู่เนาะหวานๆอยู่เนาะ
นี่หนูนี่มือนี่อยู่
แต่ทีนี้เขาเข้มเขาเข้มเด้
อ๋อ
คือข้างในน่ะตำรวจเต็มเลย
อือฮึ
อ๋อตำรวจเต็มเลยเนาะข้างในเนาะอา
คือเต็ม คือมาเต็มมาเต็มกราฟเลยเลย
อืม
ครับเลย
แล้วแล้วเขาไม่ให้
ตั้งแต่บอกว่าเจ้าหน้าที่ เยอะมาก
ไอ
เขาไม่ให้เข้าไป
เขาให้ เข้าไปมีผู้ติดตามได้แค่คนเดียว
อ๋อติดตามคน
สวัสดีค่ะ
เอ่อฟังน้ำพุ่นก็สิมีอยู่สามสี่พนก็สิไปนั่งก็ไปนั่งอยู่พุ่น
เดียว อ๋อ 3-4 บ่เนาะ
อ๋อ
แม่นไผมานี่
ไปนั่งกับเมนตากันอยู่พุ่น
แล้วแล้วแต่ค่ะแล้วแต่เข้าไปแล้วแต่นั่งอยู่ข้างนอก
ก็แค่บ้านเขาแหละ
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เออก็แก๊งเก่าหั่นล่ะ
แก๊งเก่า
อ๋อ
แก๊งเก่าสามสี่คน
เห็นรถเขามาอยู่จ้ะ
อ๋อ แก๊งเก่า 3-4คน
สี่คน
แต่คนที่จะเข้าไปข้างในก็คืออย่างละหนึ่งคนที่ติดตามไป
เออ แต่ก็เข้าไปบัดดี ไอ้ผู้รู้ทางกฎหมายทางฝั่งเขาอยู่เด้
ผู้รู้ทางกฎหมาย
เผอิญเผอิญมันจอดรถใกล้กันนะก็สิบ่หวัดดีกันจักอาย
อ๋อ
เออ
ผู้รู้
เอาก็ตามมารยาทเนาะ
ผู้รู้
ผู้รู้ทั้งคนแบบ
เออ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเข้ามาสามเข้ามาสามคน
ที่ดูดูแลเขา อ๋อที่ดูแล
โอ้ที่
สามสี่คน
เขา
ดูแลอ๋อ
อืม
อือฮึ
เข้ามาสามสี่คนก็
ข้อยก็ว่าแม่นอันนั้น
ก็เคยคุยกันเนาะ
อืมอืม
เคย
อ๋อ
อืม
เคยนั่ง
เคยกินนำกันเนาะอ๋อ
กินเคยกินน้ำกันก็เลยไปหวัดดีก็เลย
ก็ต้องทักทาย
แต่แกผอมลงมากเลยนะ
บ่
ทีมทีมทนายเขาน่ะ
แกคิดหนักบ่คือแนวใดเนาะ
อืม
กิน กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับบ่เนาะ
นอนบ่หลับบ่หนอคือจะเฮ็ดจังใดนอนนี่บัดนี้
อ้าวก็สิมีหมดแหละเนาะเออ ปกติต้องกินข้าวอิ่มนอนหลับ
อืม อ๋อ
ต่าง
ต้อง
ร่างกาย
คนต่าง
อ้วน
แข็ง
แต่แต่
อ้วน
ต่างคน
แรง
บอกว่าทีมทนาย
สมบูรณ์เนาะ
ต่างคนต่างตกใจกันเนี่ยไปจอด
ฝั่งโน้นผอม
เออแม่นแล้ว
รถใกล้กัน ผมก็นึกว่ารถใครรถแคมรี่
เออ แล้วแต่เห็นทีมทนายฝั่งลุงไหม
เออ
ก็ไปหวัดดีก็ไปกอดกันอยู่ไปจับมือจับแขนกันอยู่
อ้วนๆหมดทุกคนเลยนะผมอุดมสมบูรณ์ทุกคนเลย
มันมันมันคนละอย่างนะ มันเคยคุยกันอยู่นะ
เออ มันคนละอย่าง เออ นะครับพี่น้อง FC นะ
นาแตหิวข้าวแล้วโอ้
อ่าโอเคค่ะ
เอาโอเคแล้วโอเคค่ะ
ยัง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 ไม่เป็นไรต่อเอา
โอเค
โอเค
จ้าจ้าจ้า
ไปหากินข้าว เอาไปให้น้าตายด้วยนะ
อืม เอาไปน้ำน้ำเอาน้ำก่อน
เออ
เดี๋ยวถ้าเอาน้ำก่อนน้ำดิ
มีน้ำเย็นไหม
น้ำบ่มีใครไปเอาเลย
น้ำไม่ไปไปเอาน้ำ
อ่ะอ่ะหนูหนูหนูเสียสละให้
เออ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จ้ะหนึ่งขวดหนูถือมาหนึ่งขวด
นะครับพ่อบอกไปไว้หั่นเนี่ยวันนี้เอาให้
เอา
ค่ะ
อ่ะช่างตั้มเจ้าจะพูดอะไรก็พูด
พี่น้อง FC ฮะ
ชวนพูดอะไรก็
โอ้ข้อยก็
เออเอา
พูดอ่ะ
อยากเว้าอยู่แล้วครับพี่น้อง FC นะ
มันยังไม่ถึงแปดนาทีนะเนี่ย
อันเจ้ามาทำไมนี่นะ
เออมื้อนี้ก็มาเว้าหมดมื้อแล้วครับ
อืม จะมาว่าววะ
เออวันนี้เราก็มาให้กำลังใจนะครับ
เดี๋ยวเราอยู่กับช่างตั้มนะ FC
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ เออนะครับเนาะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับเราก็
อ่ะพี่พอลลี่นั่งนั่งใกล้กันหน่อย
เออ ใช่ใช่
นั่งใกล้กันหน่อย
เรานั่งใกล้กันหน่อยนะพี่โพลี่นะเออ
ต้องรอฟังนะครับเนาะฟังคำตัดสินของศาลท่านนะครับ FC นะ
อืม
ต้องถาฟังได้จะไปเก่งก็เพิ่นบ่ได้นะ
เอาเหรอ
เออจะไปสอบไปเถียงเพิ่นเด้อนะ
อืม
เออ
เออนั่นเป็นละเมิดอีกได้นะครับ พี่น้อง FC นะ
อืม
อืมนะครับนะ
มันรอได้มื้อนี้เนาะ
เขาเรียกว่าเออ
วันนี้แต่หล่อนะวันนี้
เขาเรียกว่า
FC ก็มาอยู่ตรงนี้ก็
วันนี้วันนี้ช่างตั้มก็หล่อนะวันนี้เด้อ
อ่า ตรงนี้มาอยู่นี่ก็มาให้กำลังใจติดตามนะครับเนาะมันหลายปีแล้ว
โอ้แล้วนายุพาค่ะ
อืม
เออ มันก็หลายปีแล้วนะครับเนาะว่าอ่าคดีนี้มันจะลงเอยยังไง จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืม
พี่น้อง FC จะยกหรือลง
มันก็ใกล้จะจบขึ้นทุกวันทุกวันแล้ว
เขาที่ตัดหญ้า
สวัสดีค่ะ
อะไรก็
แม่นบ่
FC ค่ะ
ตายแล้ว
โอเคนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกนะครับเนาะเรามีเด้อวันนี้เด้อ
อะไรครับป๋ามีปัญหาอะไรครับป๋า บนเลยครับป๋าบนเลยครับป๋า
ครับผม อ่านะครับ เจ้าหน้าที่ก็เยอะนะครับ อยู่ด้านในนะเขาให้
เพราะว่าเขารู้ว่าสถานการณ์ถ้าสมมติมีนัดนัดของเอ่อคดีเนี้ย มันก็จะมีสองฝ่ายเนาะมีสองฝ่ายอะเนาะ
อืม
ค่ะมีลูกอมมาอยู่ค่ะ
เออนะครับพี่น้อง FC
เอาตำรวจหายไปแล้วเหรอ เมื่อกี้เห็นตำรวจเยอะแยะเลย
อันผู้ใดอยู่อันต้องสร้างตามมาส่องข่อยในเด้อพี่น้องเอ้ย
นักข่าวมากี่ช่องนี่
มันเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะก็มาเป็น
แล้วจะจังไหนเขาเจ้า
อ่านักข่าวมา
กำลังใจให้กัน
กับมาเด้อ
กี่ช่อง
นะครับนะ
เยอะอยู่นะ
โอ้นักข่าวมาเยอะอยู่นะคะ
ยังไงนะครับ เราก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับนะ
เมื่อกี้เห็นตำรวจบักเลยอ่ะ
นะครับอยู่ด้านในก็เยอะนะครับ
ไปไหนหมดอ่ะ เอาเหรอเข้าไปข้างในแล้วเหรอ
อยู่ด้านในเนาะ เขาให้ขึ้นไปฝั่งละคนหรือเปล่านะครับนะ
ฮะ
ผู้ติดตาม
อ่ะเออเขาเขาจำกัดไม่ให้
อ่าเขาจำกัดไงครับพี่น้อง FC นะ
นี่แหละ นี่แหละใครอยากมาหน้าศาลนะดูดิ
อ่ามันเป็นแบบนั้นนะครับเนาะ
ไม่
เออ
นะครับนะ
โอ้นะนักข่าวอยู่นู่นนะคะนักข่าว
ข้าวเราน่ะ
อ่าหมากินได้ยกไปเบิ่งดู
โน่นนะอ๋อนักข่าวนั้นที่เคยสัมภาษณ์ได้แดงก็อยู่นั้นนะ
อืมทนายอุทัยก็มา
โน่น ใช่ไหม FC
ไปเก็บก่อนเดี๋ยวพอรีบไปเก็บข้าวก่อนนะครับนะอืม
ปล่อยไป
เอาเอารอลุ้นรอลุ้นกันนะครับ พี่น้อง FC นะ
อันพี่บ้าทั้งไหนบุครับมันขามจากเล่าวมานี่ครับ
เอาเอาเอา
พี่บ้าขามจากเล่าวมาจากช่องช่างตั้มมาสั่นวะ
เอาเอาเอา ลุกก็ได้ลุกก็ได้ เหมือนคนอพยพเลยเนาะ
จักกี้อยู่ไหนหำ
นี่นี่ชิด
จักกี้อยู่ไหนลูกมาหาพ่อสิลูก
เหมือนคนอพยพเลยนั่งแบบเนี้ย
โอ้ยได้หาร้อยเหรียญเมื่อกี้บ่ได้ยินผู้ใดเว้าทั้งสิ้นแล้วว่างาน
บ้า
หาร้อยเหรียญเนี่ยว่าห่วยแล้วสันสิเอิ้นว่าเบิ่งติ
บ้า
ว้ายจะว่าอาคารตั้งกล้องเลย
เหมือนหนีระเบิดมาเลยเนี่ย
จักกี้อยู่ไหนลูก มาหาพ่อสิลูก
แม่มาแล้ว
เจ้าคือผู้ใด
แจ็ค
เจ้าคือผู้ใด
แจ็คผู้ใดบุ
เจ้าเป็นไผ
นั่งอยู่หลายคนหายแต่ผู้เดียวเนาะแมันบ่จะมือ
แจ็คคอยเป็นไผเบิ่งเอาติล่ะ
ค่ะ
เป็นไง
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ
ฮะ
สบายดี
คลิปหน้านะคะก็บรรยากาศหน้า
บ่ค่อยสบายมาหาค่าน้ำมันรถเมื่อ
ศาลนะคะ
เอารอลุ้นรอัลุ้นนะครับ FC นะรอ
ส้นๆนะคะเปิดใจน้าแตนะคะไม่ต้องพูดอะไรเยอะแค่มาพี่ก็รู้แล้วนะคะ
กี้อยู่ไหนลูกมาหาพ่อสิลูก
ค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ
ใครที่อยู่ช่องช่างตั้มมา